จงฝึกดูถูกตัวเองก่อนที่คนอื่นจะดูถูกเราครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ในการพัฒนาตัวเอง คนเราส่วนใหญ่เวลาโดนคนอื่นดูถูกนะก็จะมีคนสองประเภท ประเภทแรกก็ก็ยอมรับหรือไม่แคร์ อีกประเภทก็คือไม่ยอมแพ้ ดูถูกเราไม่ได้ เราจะต้อง ลบคำดูถูก ลบคำสบประมาทให้ได้ ส่วนตัวผมผมคิดว่าผมไม่ค่อยแคร์เรื่องการดูถูกจากคนอื่นมากนักนะครับ เพราะว่า เขาไม่ใช่เรา เขาดูถูกเราเพราะเขารู้จักเราไม่จริงครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดูถูกตัวเอง นั่นแหละสำคัญมาก เพราะเรารู้จักตัวเราดีมากที่สุด แล้วเราดูถูกตัวเองนี่คือมันคือเรื่องจริงเลยนะครับ ก็ผมใช้เทคนิคนี้ในการพัฒนาตัวเองก็คือลองเปลี่ยนคำดูถูกตัวเอง ให้เป็นพลัง แล้วก็ลบคำสบประมาทด้วยการลงมือทำ เพื่อเห็นว่าเราทำได้ เราลองดูครับว่า ปกติชีวิตเราเนี่ยหรือตัวเราเนี่ยมักจะมีเสียงสองเสียงอยู่ในหัวอยู่ในใจเราเสมอ เช่นตื่นเช้ามาใจหนึ่งมันก็บอกว่า เอ้ยนอนต่อเหอะกำลังสบายง่วงขี้เกียจอีกใจหนึ่งบอกเฮ้ยไปวิ่งไปวิ่งมันเป็นวินัยมันเป็นเพื่อสุขภาพเพื่ออะไรเงี้ยนั่นคือคนเราก็มักจะมีมารขาวมารดำนะหรืออาจจะเรียกว่า เทพขาวมารดำก็ได้นะครับอยู่ในตัวเองอยู่แล้วก็คือมีคนสองคนอยู่ในตัวเราตลอดเวลาก็อาจจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะในการที่เอา เรื่องของเสียงสองเสียงทั้งบวกและลบเนี่ยเอามาใช้ก็คือเราก็เปลี่ยนตรงนี้ฮะก็คือฝึกเทคนิคโดยการใช้ตัวมารดำนี่แหละก็คือเสียงที่มันเป็นลบเสียงที่ขี้เกียจเสียงที่มันดูถูกดูแคลนตัวเองเนี่ยแล้วก็เอามาทำให้มันเป็นบวกซะวันนี้ตื่นเช้ามาปกติช่วงนี้ผมก็วิ่งห้าโลบ้างสิบโลบ้างในช่วงโควิดก็ แทบจะไม่ได้วิ่งยี่สิบเอ็ดโลหรือสี่สิบสองนี่แทบจะไม่ได้วิ่งเลย สองสามปีที่ผ่านมาน่าจะ สองสาม ปีแล้วล่ะไม่ได้วิ่งเลย ยี่สิบเอ็ดก็นานๆครั้งแต่ปีนี้น่าจะยังไม่ได้วิ่งเลยก็วิ่งอยู่ประมาณห้าโลสิบโลวันนี้ตื่นเช้ามาเอาวะดูถูกตัวเองหน่อยดิอ่าบังเอิญไป หยิบเสื้อที่เป็นเสื้อของบางแสนยี่สิบเอ็ดก็คือเสื้อฮาล์ฟมาราธอนมา พอใส่ปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเราใส่เสื้อยี่สิบเอ็ดโลแต่เราวิ่งห้าโลมันดูน่าเกลียดไปไหมก็เลยใช้เทคนิคดูถูกตัวเองเหมือนกันแหละ อายุขนาดนี้สภาพขนาดนี้ความฟิตขนาดนี้ยี่สิบเอ็ดโลจะไหวไหมเนี่ยแน่จริงวิ่งตามเสื้อที่ใส่เด้ก็เอาวะวันนี้ก็เลยไปวิ่งก็จบที่ยี่สิบเอ็ดโลได้เหมือนกันนะครับก็นี่แหละคือเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆว่าถ้าเราสามารถดูถูกตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นมาดูถูกเราแล้วเปลี่ยนคำดูถูกนั้นให้เป็น แรงจูงใจในการที่จะลบคำสบประมาทตัวเองไปได้ก็จะมีประโยชน์คงไม่ใช่เรื่องแค่ออกกำลังกายเรื่องเรื่องอะไรก็ได้บอกเฮ้ยหน้าอย่างเงี้ยทำออนไลน์ไม่ได้หรอกหน้าอย่างงี้เล่นคริปโตไม่ไม่เป็นหรอก อายุขนาดนี้คงทำไม่ได้หรอก ก็ลองดูถูกตัวเองไปก่อนเผื่อคำบางคำมันโดนใจนะ โดนใจตัวเองดูถูกตัวเองแล้วโดนใจตัวเองเผื่อจะลุกขึ้นมาฮึดสู้กับตัวเองแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเอ้ยเราทำได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเผื่อใครบางคนกำลังหาเทคนิคในการบิวตัวเองบูสต์ตัวเองกระตุ้นตัวเอง อ่านหนังสือก็แล้วฟังคนนั้นก็แล้วมันก็อาจจะก็อะไรกระตุ้นตัวเองไม่ขึ้น ก็ลองดูเทคนิคที่ผมว่านี่ก็ได้นะครับ ผมก็ใช้หลายๆเทคนิคแต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคที่ใช้โดยเฉพาะเวลาออกกำลังกายหรือไปวิ่งอ่ะก็ใช้เทคนิคนี้ประจำเช่นบางทีก็ใส่เสื้อยี่สิบเอ็ดโลนี่เพื่อเหมือนกับดูถูกตัวเองนิดๆอ่ะ โอ้โหนี่ถ้าใส่เสื้อยี่สิบเอ็ดโลวิ่งห้าโลนี่อายเขาไหมเนี่ยเสียชื่อเสียยี่ห้อเสื้อไหมอะไรเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการพัฒนาตัวเองครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ